สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้นะครับ ก็จะมาติดตามผล ของการ ป้องกันนะครับวิธีการป้องกัน ใบทุเรียน ที่จะเกิดอาการใบไหม้ หรือว่าซันเบิร์น ช่วงหน้าหนาวนะครับ ทุเรียนที่สวนก็จะชอบเป็นช่วงนี้นะครับ ช่วงฤดูหนาวนะครับ ฤดูหนาวมาถึง ก่อนที่กำลังจะเข้าหน้าแล้งแล้วก็ร้อนเนี่ยนะครับ มันจะชอบเป็นนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทุเรียนที่สวนของเพื่อนๆ จะเป็นช่วงนี้ หรือเปล่านะครับ การป้องกันซันเบิร์นนะครับ ที่ว่าอาการใบไหม้ สาเหตุที่เป็นใบไหม้นะครับ ช่วง กำลังเข้าสู่ฤดูหนาว อากาศมันจะแห้ง ลมมันจะแรงนะครับลมจะแรง ที่สำคัญก็คือ แสงตะวันมันจะเอียงฝั่งเดียวนะครับ คือเอียงมาทางฝั่งทิศใต้นะครับ ใบทุเรียนก็จะได้รับแสง แรงๆนะครับอยู่ฝั่งเดียวนะครับ ผมถึงได้ทำคลิปไปนะครับ ทำคลิปไปก็ต้นคู่2ต้นนี้แหละนะครับที่ผมลงคลิป เกี่ยวกับการที่นำฟางข้าวนะครับหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จช่วงนั้นนะครับ เราก็นำฟางข้าวมานะครับ มาคลุมโคก คลุมลักษณะฝั่งก็คือครึ่งโคกนะครับ ครึ่งทางด้านทิศใต้นะครับผมคลุมมานะครับ คลุมที่ขอบโคก หลังจากนั้นนะครับ การให้น้ำนะครับวิธีการให้น้ำเราก็จะเน้นฝั่งนี้นะครับเปิดหัวสปริงเกอร์ตรงนี้ นะครับให้น้ำมันตีออกมา ที่ริมโคกนะครับ ตีออกมาตรงนี้นะครับให้มันเปียกนะครับให้รักษาความชุ่มที่ขอบฝั่งนี้เยอะที่สุดนะครับ ส่วนฝั่งโน้นนะครับต้นนั้นนะครับ ก็จะเปิดปกติ เพราะว่าร่มของทุเรียนนะครับต้นนี้นะครับมันจะพาดไปฝั่งโน้น มันจะเก็บความชุ่มไว้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าร่มนะครับเพราะว่ามันอยู่ในร่มนะครับดินอยู่ในร่มแต่ฝั่งนี้จะโดนแดดเต็มๆนะครับ มันจะแห้งไว ก็คือการให้น้ำ นะครับการให้น้ำที่เยอะนะครับฝั่งนี้ ในเรื่องวิชาการผมก็ไม่รู้หรอกนะครับ เกี่ยวกับที่ว่าใบทุเรียนมันมีอาการ ดูดน้ำคลายน้ำเนี่ยนะครับใบมันจะคลายน้ำอย่างอะไรยังไงเนี่ยนะครับแต่ผมจะทำวิธีนี้นะครับก็คือให้น้ำฝั่งนี้นะครับ ส่วนทางใบนะครับ ผมก็ได้ลงคลิปไปแล้วนะครับ คลิปก่อนๆก็คือการฉีดพ่นเกี่ยวกับธาตุสังกะสีนะครับ ช่วงที่ เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ สิงเดียวนะครับสิงเดียวเราก็ฉีดพ่นให้นะครับ อาจจะเป็น10วันนะครับ ทุก10วันหรือว่า15วันเนี่ย ก็ได้นะครับเราก็ฉีดพ่นให้นะครับ มันจะช่วยในการเป็นเกราะกำบังนะครับในเรื่องของอาการใบแก้วนะครับใบที่มันจะกรอบเนี่ยนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็น่า จะเริ่มที่จะเข้าสู่ หน้าร้อนนะครับเดี๋ยวก็แล้งแล้งแล้วก็ร้อนเนี่ยนะครับ ตะวันมันก็เอียงมาก็คือขึ้นมาตรงหัวเราแล้วนะครับ ช่วงนี้ทุเรียนก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับมันจะไม่เหมือนหน้าหนาวนะครับ หน้าหนาวก็ค่อนข้างที่จะ ดูแล ลำบากนิดนึงนะครับ ยาลาก็ทิ้งไม่ได้นะครับ ยาลาเนี่ยขาดไม่ได้นะครับ ฤดูกาลไหนก็ช่างนะครับ ดูใบนะครับดูใบ นี่ครับ ดูสภาพทั่วไปก่อนนะครับ นี่ครับฝั่งนี้นะครับ ส่วนมากนะครับส่วนมาก ก็จะเป็นใบที่ ก็คือสู้ได้นะครับสู้ได้สู้แดดได้อยู่นะครับ ใบที่มันแห้งนะครับนี่ครับ นี่อาการซันเบิร์นนะครับ ใบนี้ผมก็ได้ทำคลิปไปคลิปก่อนๆนะครับ ตอนนั้นก็มีอาการเหลืองนะครับเหลืองนิดหน่อย ตอนนี้นะครับดูนะครับ นี่ มันรับแดดเยอะนะครับ นี่ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ให้มันหายมันก็ไม่หายหรอกนะครับ ส่วนใบที่อยู่ในร่มนะครับใบที่อยู่ในร่มเนี่ยนะครับมันก็ปกตินะครับเพราะว่ามันไม่ได้โดนแดดนะครับไม่ได้โดนแสงนี่ครับก็ถือว่ายังปกติดีนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ดูนะครับดูทั่วไปนะครับดูสภาพเลยนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งทิศตะวันออกนะครับ ทิศตะวันออกมันไม่มีผลอยู่แล้วนะครับเพราะว่า แสงแดดตอนเช้าๆเนี่ยมันไม่ร้อนนะครับ มันจะร้อนช่วง5 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับมันจะรับตรงนี้นะครับมันจะไปอย่างนั้นนะครับ แดดนะครับ นี่ครับฝั่งนี้ฝั่งทิศเหนือนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยใบก็ คงสภาพได้ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นที่ตัดลำต้นออกไปเนาะใบก็ นี่ครับใบเยอะเลยนะครับ ใบเริ่มสวย ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งทิศเหนือนะครับทิศเหนือ นี่ครับ ทิศเหนือแดดก็จะไม่โดนนะครับมันจะเอียงไป ทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับตะวันมันจะลง ต้นนี้มันได้รับร่มจากต้นนี้นะครับมันเลยไม่มีปัญหานะครับ การปลูกทุเรียนต้นคู่เราก็จะปลูกลักษณะ เป็นคู่แบบนี้นะครับก็คือ ต้นนี้ฝั่งทิศใต้ ต้นนี้ฝั่งทิศเหนือตะวันมันจะขึ้นทางนี้มันก็จะได้รับแสงพร้อมกันอย่างนี้นะครับ การปลูกทุเรียนต้นคู่นะครับผมก็จะทำแบบนี้นะครับ นี่ครับดูสภาพทั่วไปนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับนี่ ตะวันมันจะเฉียงลงอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับมันก็จะไม่มีปัญหาแล้วนะครับ เข้าหน้าแล้งนะครับหน้าแล้งร้อนเนี่ยนะครับ ขออย่างเดียวก็ดูแลเรื่องน้ำนะครับทีนี้ต่อไปเราก็ดูแลเรื่องน้ำนะครับ อากาศร้อนนะครับ น้ำก็ต้องให้อาจจะเป็นวันเว้นวันนะครับวันเว้นวันเราก็มาดูที่ดินของเรานะครับ สภาพดินของแต่ละโคกแต่ละที่ก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะสุ่มเอานะครับสุ่มเอาแต่ละโคกนะครับ ถ้าเราให้น้ำ เวลาเดียวกันนะครับเวลาเท่ากัน เราก็ไปสุ่มอาจจะสุ่มโคกนี้แล้วก็ไปสุ่มโคกอื่น ถ้ามันมี ระดับความชื้นใกล้เคียงกันนะครับเราก็สามารถปรับการให้น้ำได้ตามเวลาที่เราต้องการนะครับเพื่อนๆครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม คลิปนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม ขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ